วันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการใช้งานเครื่อง Patient Monitor ยี่ห้อ ZONDAN นะครับ รุ่น ZD120E นะครับ มาดู วิธีการประกอบอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกจะเป็นในส่วนของตัวสายออกแซก ช่องเสียบนะครับ จะมีชื่อบอก ตัวสายเนี่ยจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเสียบก็เสียบให้ตรงล็อกจะเข้าง่ายเลยนะครับ เวลาดึงก็ให้ดึงตัวส่วนสีเทา ดึงออกมานะครับ เสียบเข้าปกติ ส่วนชิ้นที่2นะครับ จะเป็น temp เนี่ยเราสามารถเสียบได้ทั้ง2ช่องเลย เลือกเอาว่าจะใช้ช่องไหนก็ได้นะครับ ส่วนชิ้นที่3นี่จะมาเป็นชุดนะครับ ก็คือจะเป็น ตัว BP มาพร้อมกับ cuff ที่เป็นไซส์ในส่วนของมาตรฐานไซส์ผู้ใหญ่นะครับ วิธีการต่อก็จะมีฝั่งหัวฝั่งท้ายนะครับ ฝั่งที่เป็นส่วนหัวตัวนี้ให้เสียบเข้ากับตัวเครื่อง การเสียบก็ดันเข้าปกติ เวลาถอดนะครับ ให้ มันจะเป็นเดือยล็อกตรงนี้ ให้เราถอย ตัวล็อกตรงนี้ลงมานะครับ เดี๋ยวจะเด้งเอาเองปกตินะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียบเข้าต่อเข้ากับตัว cuff นะครับ เสียบเข้าได้เลยเพราะว่าตัว cuff จะเป็นแบบ สายซิลิโคนนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดของ EKG นะครับ สาย EKG เนี่ยจะมีช่องสำหรับใส่จะเป็นล็อกตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ จะเข้าปกได้ อันนี้คือเสียบเข้าปกติแหละ ส่วนสายเนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด5สีนะครับ จะแยกเขียนไว้ให้แล้วว่าสายไหนติดตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากรณีที่เราติด แบบ3 lead ก็จะเป็นในส่วนของขาวดำแดงนะครับ เป็น LA นะครับ RA แล้วก็ LL ติดแบบ3 lead ทั้งนี้ถ้าเราเลือกติดแบบ3 lead ที่ตัวเครื่องเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นแบบ3 lead ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกัน การเปิดเครื่องนะครับ กดปุ่ม ค้างไว้ประมาณ3วินาที พอไฟเขียวติดให้เรามือออก เดี๋ยวตัวเครื่องก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้โชว์ขึ้นมา พอเปิดมานะครับหน้าจอแรกที่โชว์จะเป็นหน้าจอปกติเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ตั้งค่าอะไร มาดูในส่วนของการตั้งค่าในแต่ละโหมด ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Analog Key เนี่ยจะใช้เลื่อนสำหรับเข้าโหมดต่างๆ จะสังเกตว่าจะมีช่องตารางสี่เหลี่ยมวิ่งวิ่งอยู่ตามหัวข้อเมนูที่เราต้องการตั้งทั้งหมดเลยนะครับ มาดูกันที่อันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะให้เข้าในส่วนของตัวที่ BP การตั้งค่า BP เราเลื่อนลงมา ตั้งสี่เหลี่ยมแล้วก็กด พอกดหนึ่งครั้งปุ๊บจะมีการตั้งค่าทั้งหมดสำหรับในส่วนของ BP ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่า Alarm High นะครับของ Systolic อันนี้ตั้งมาเป็น Standard อยู่ที่ 160 นะครับ ถ้าเป็น Systolic ตัว Low ก็อยู่ที่ 90 ทั้งนี้ตัวในส่วนของลูกค้าหรือพยาบาลเนี่ยก็สามารถแก้ไขค่าได้หมดเลยนะครับ ถ้ากรณีที่เราตั้งค่าแล้วจำไม่ได้ก็ให้มาคืนเป็น default ตัวนี้ ครับ ส่วนตัวนี้สามารถใช้เป็นมอนิเตอร์ ตั้งให้เป็นโหมด auto นะครับ หรือว่าเราจะ จับเวลาในการวัดตั้งเวลาในการวัดอย่าง 15 นาทีให้วัดซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็น auto แล้วก็ เลือกเวลาที่เราต้องการ อย่างนี้ผมสมมติว่าผมเลือกเป็น 15 นาทีนะครับ เสร็จแล้วให้ออกที่กากบาท ให้ก่อนพอเราตั้งเสร็จปุ๊บจะตอนนี้ก็จะขึ้น 15 ใช่ไหมครับเขาจะมีคำสั่งให้เราสตาร์ทแล้วก็สตาร์ทเป็นหนึ่งครั้ง สมมติว่าเราวัดเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเวลา 15 นาทีเนี่ยจะขึ้นมานับถอยหลังตรงนี้อีก 15 นาทีนะครับ แล้วก็พอครบ 15 นาทีจะกลับมาวัดใหม่อีกหนึ่งครั้ง การกลับมาเป็นแบบ manual นะครับ เลื่อนมาที่ Work Mode แล้วก็เลือกเป็น manual นะครับ ถ้าเป็นแบบ manual ปุ๊บตัวเวลาที่ตั้งเนี่ยจะหายไป จะไม่สามารถเลือกได้นะครับ ส่วนอันที่ 2 อันนี้จะเป็นวัดอัตราการหายใจนะครับ ซึ่งตัวนี้จะจับจากในส่วนของ lead EKG นะครับ จะเป็น lead RL กับ RA กับ LL นะครับ หรือว่าเราจะเลือกให้เป็น LA กับ RL ก็ได้ ส่วนการตั้งค่าต่างๆ ก็จะยึดตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่าง Alarm High ก็อยู่ที่ 30 Alarm Low ก็อยู่ที่ 8 นะครับ คราวนี้ถ้าค่าในส่วนของโรงพยาบาลต่างๆ หรือคุณหมอก็สามารถแก้ค่าได้เหมือนกัน ส่วนอันที่ 3 จะเป็นในส่วนของตัว Oxsat นะครับ ตัว Oxsat ก็จะเหมือนกันกับตัว BP นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้ง Alarm นะครับ High Alarm High Alarm Low ได้หมดเลย ซึ่งตัวนี้ตั้งไว้ที่ 100 กับ Alarm Low อยู่ที่ 90 ตัว Pulse Rate ก็อยู่ที่ High ที่ 120 กับ 50 นะครับ ส่วน temp นะครับก็เหมือนกันก็คือ ก็จะเป็นในส่วนของตั้งค่า alarm ต่างๆกันทั้งหมดเลย ส่วน EKG นะครับ EKG อันนี้ จะมีตั้งค่าเพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของการเลือก lead อย่างถ้าเราต้องการเลือกให้เป็นแบบ3 lead อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นก็คือมาเปลี่ยนตรง lead ท้ายตัวนี้ให้เป็นแบบ3 lead ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบ3 lead แล้วเนี่ยจอจะเปลี่ยนไปนะครับ จะโชว์แค่ lead 2ตรงนี้ lead เดียว จะไม่สามารถโชว์ lead อื่นได้ ถ้าต้องการให้โชว์ lead อื่นเราต้องเข้ามาเปลี่ยนนะครับ มาเรียกว่า ให้โชว์ lead ไหนบ้างนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นแบบ5 lead เนี่ยตัว EKG จะโชว์มาทั้งหมด2 lead นะครับ ก็จะมี lead 2 lead 1หรือว่าเราจะเลือกให้โชว์เป็น RVL RVF อะไรเงี้ยได้หมดเลย นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่า alarm เหมือนกันกับของโหมดต่างๆนะครับ นี่เป็นการตั้งของค่าของ ST นะครับ ถ้าคุณหมอต้องการเข้ามาแก้ไขก็จะมี เป็นตั้งค่าพวก alarm ต่างๆเหมือนกันนะฮะ
ตายแล้ว นี่เราว่าเรา ส่งไปแล้วว่าภาษาไทยตกลงไม่ได้พิมพ์ใหม่
ก็มาดูในส่วนของการตั้งค่าของ EKG นะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออย่างเราต้องการตั้งความสูงความเร็วในการวิ่งของตัวกราฟเนี่ย เราหมุนแท็บมาที่อยากเห็นช่องสีขาวตรงนี้ หมุนแท็บมาแล้วก็เลือกได้เลย ถ้าเอาความเร็วที่ 50 มิลลิเมตรอะไรเงี้ยก็เลือกได้เลยนะครับ ตัวกราฟก็จะวิ่งขึ้นเร็วกว่าปกติ แต่โดยส่วนมากก็ใช้อยู่ที่ 15 ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของความสูงของกราฟ บางที ถ้าอย่างความสูงคูณ1เนี่ยมันอาจจะต่ำไปก็สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากก็ใช้มาตรฐานอยู่ที่คูณ1นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นความเร็วตั้งค่าความสูงอะไรอย่างนี้ ส่วนการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาเนี่ยจะเข้าได้จากสองช่องทางก็คือเลื่อน cursor มาที่ช่องวันที่เวลาตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็กด อันนี้ก็จะเลือกว่าตั้งวันที่เวลาเป็นวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่เนี่ยครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3:42นะครับ วันที่เวลาตรงนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีเลือกในส่วนของตั้งค่าของคนไข้เป็นเตียงเป็นเพศเป็น ผู้ใหญ่เป็นเด็ก ถ้ากรณีที่เป็นเด็กนะครับ อุปกรณ์ต้องเปลี่ยนเป็นของชุดเด็กทั้งหมด นะครับ ยกเว้นในส่วนของ Lead EKG นะครับ กับตัว Temp ถ้าอย่างส่วนของ BP กับตัว Oxac เนี่ยต้องเป็นชุดของเด็กนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ในส่วนของช่องนี้ก็เป็นตัว Record ในส่วนของ Alarm ที่จะแจ้งว่า Alarm ไปแล้วตอนกี่โมงนะครับ Alarm ในหมวดไหนบ้างเนี่ยครับ ก็จะโชว์ตรงนี้ ช่องนี้นะครับ ก็จะมีการ เลือกช่วงเวลาของการ alarm นะครับ ก็กดเข้ามาเป็น Alarm Event Review ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยว่า มี alarm อะไรบ้าง ถ้าเราเลือกดูเฉพาะ โหมดใดโหมดหนึ่งก็ได้ อันนี้เดี๋ยวตั้งโชว์ให้โชว์ทั้ง ทุกโหมดเลยนะครับ จะเป็น all ก็ส่วนหน้าเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเมนูคีย์หลัก กดที่เมนู ก็จะมีปุ่ม Setup ต่างๆ การ Setup ตัวนี้ถ้ากรณีที่เราต้องการเปลี่ยนหน้าจอให้เป็นแบบพวกตัวหนังสือใหญ่ หรือว่าให้เป็น พวกโหมดต่างๆที่โชว์นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย อย่างหมอบางท่านอาจจะชอบเป็น Big Number เงี้ย พอเราเลือกปุ๊บตัวหนังสือ จะมาโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลย จะเป็นตัวหนังสือใหญ่นะครับ
ปูเคอรี่เดี๋ยวไป
อันนี้เป็น demo นะครับ อย่างเมื่อกี้เราเลือกที่ Big Number สังเกตว่าตัวหนังสือจะใหญ่ขึ้นนะ ถ้าอย่างเราเลือกเป็นโหมดอื่นนะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไป แต่ทางนี้ก็ตัวกราฟ EKG ก็อย่างที่แจ้งไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้ทั้งหมดกี่ lead ถ้าอย่างเราเลือกใช้แค่แบบ3 lead จะขึ้นโชว์แค่ lead 2อย่างเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นอันนี้เป็นหน้าจอ standard นะครับ อันนี้เป็นการเข้าเมนู Setup นะครับ เป็นเวอร์ชันของตัวเครื่องนะ ส่วนปุ่มนะครับ ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มเมนู ปุ่มที่2จะเป็นปุ่มสำหรับ การวัดความดัน นะครับ ปุ่มที่3เป็นปุ่ม Record อันนี้เป็นปุ่มปิด alarm นะครับ alarm เนี่ยจะปิดอยู่ที่120วินาที หรือว่าประมาณ2นาทีนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม freeze ก็คือหยุดกราฟชั่วขณะนึง ปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของปุ่มเอาไว้ใส่ข้อมูลคนไข้อย่าง ก็จะซ้ำกันกับตัว เลื่อน cursor มาตรงนี้นะครับ จะเป็นเรียกเตียงเรียก ID จะเป็นตามนี้เลย ครับ ในส่วนของหน้าเมนูตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เราเอา cursor มาใส่ตรงลูกศร แล้วก็กด แล้วจะปรากฏหน้าเมนูเพิ่มเข้ามาอีกเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเมนูที่แยกย่อยมาจากที่โชว์ที่หน้าจอ อย่างตัวนี้เป็นตัวรีวิวเนี่ยเราสามารถกดดูตรงที่ alarm ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้จะรวมมาทั้งหมดเลย ก็จะมีทั้ง EKG Oxac BP อะไรเงี้ยครับ กดพอเลือก cursor มาก็กด ปกติ ก็จะสมมติว่าเราเลือกดูที่ NIBP Review ครับ กด ก็จะมีบอกว่าถ้าเรามีการวัดก็จะโชว์ตรงนี้เป็น systolic เท่าไหร่ ค่า MAP เท่าไหร่ diastolic เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาจะโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลย Alarm Event อย่างเงี้ยก็จะอย่างตัว Alarm ตัวนี้ก็จะเหมือนกับที่เราขึ้นโชว์อยู่แถบตรงนี้อันเดียวกันเลยนะครับ
ก้อยส่ง สองกล่องไป
ตอนนี้จะเป็นการโชว์นะครับ แบบ อันนี้จะโชว์เป็นทั้งเป็นรูปแบบกราฟนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกราฟ EKG นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกดูได้ว่าแต่ละ lead แต่ละโหมดโชว์อะไรบ้างเนี่ยครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ปุ่มปรับระดับเสียงของแต่ละโหมด นะครับ แต่โดยสมัคร alarm เนี่ยจะไม่แนะนำให้ปิดนะครับ
ค่ะ
เผื่อมันมีปัญหาอะไรจะแจ้ง
ที่หนูจะสั่งปรินเตอร์โซนี่นะคะ ตกลงยังรับอยู่ไหมคะ
Alarm Setup นะครับ
มารับได้เลยได้เลยของมาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น เมนูที่ซ้ำกับ โหมดต่างๆตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คือเราไม่กล้าจะบอกว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
นี่ก็เป็น standby นะครับ เป็นแบบนี้
นะคือทำPO นะได้ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณนะคะค่ะค่ะ
อันนี้เป็นปรับความสว่างของหน้าจอนะครับ
ค่ะคุณหมอ ค่ะสวัสดีค่ะ
ปรับได้ทั้งหมด 10 ระดับนะครับ
ได้ค่ะ
ถ้าระดับ 10 ก็จะสว่างขึ้นมาหน่อย อันนี้เหมาะกับใช้ในส่วนของกลางแจ้งนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ระดับ 5 อย่างเมื่อกี้เราใช้ที่ระดับ 5
วันศุกร์ทีนี้แหมเสียดายจังเลยที่จะเสนอคุณหมอแบบ full auto ไปอ่ะ full auto
อันนี้ก็เป็นเลือกโหมดหน้าจอเหมือนกันครับ
มันยังไม่มาแล้วของมันก็มาลืมมัน